วิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสอนให้รู้จักกับ บริษัทตัวแทนในการหางานนะครับ ที่เป็น 10 อันดับแรกของประเทศไทย ที่ น่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ Top 10 Best Recruitment Agency ซึ่งเวลาที่เราสมัครงานนะครับ เช่น โปรแกรมเมอร์ งานธนาคารนะครับ หรือว่างานขับรถพนักงานต่างๆ เราจะต้องหาสมัครงานทีละบริษัท แต่ถ้าเราเนี่ยมีบริษัทตัวกลางนะครับ ตัวแทนจัดหางานเนี่ย เราก็เพียงส่งประวัติโปรไฟล์นะครับ เช่นวุฒิการศึกษาความสามารถอายุของเรานะครับ เข้าไปใน บริษัทตัวแทนนะครับ จัดหางาน พอมีงานที่ตรงกับความสามารถของเราเนี่ย ทางบริษัทตัวแทนเนี่ย จะส่งจดหมายนะครับ หรือว่าโทรมาหาเราเพื่อให้เราไปสัมภาษณ์งานนะครับ ก็สมมุติว่ามี บริษัทตัวแทนจัดหางานเนี่ย มีบริษัทเข้าร่วมประมาณ 400 บริษัทนะครับ พอเราใส่ประวัติของเราลงไปเนี่ย ตำแหน่งงานทั้ง 400 บริษัทเนี่ยก็จะคัดกรองนะครับ ประวัติของเราว่าตรงกับบริษัทของเขาไหม ถ้าตรงเนี่ย ทางบริษัทตัวกลางจัดหางานนะครับ เขาก็จะโทรมาหาเราเพื่อให้เราไปสัมภาษณ์งาน ซึ่งจะลดระยะเวลานะครับในการสมัครงานได้อย่างมาก ก็อย่างบริษัทตัวกลางที่ผมเคยสมัครมานะครับ ก็เช่นPersonal Consultant นะครับ ซึ่งผมไปสมัครแถวรถไฟฟ้า BTS แถวกรุงเทพ ก็บริษัทที่สมัครก็เช่นบริษัทยูชิมุระนะครับ ที่สัมภาษณ์งานเป็นภาษาต่างประเทศ 10 ตัวแทนจัดหางานที่น่าเชื่อถือ และเป็นที่ยอมรับนะครับของประเทศไทย 1. Pasona 2. FDL Recruitment Thailand 3. Perfect Hunter 4. Fisher Partner 5. Personal Consultant 6. Adecco 7. PA and CA Recruitment 8. Outsourcing Thai OS 9. Manpower 10. D-Staff บริษัทตัวแทนจัดหางานต้องมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีประสบการณ์มานานและมีผลงานที่ดีเยี่ยมไม่เสียเงินซ้ำซ้อน 10 ตัวแทนจัดหางานน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ 1 Pasona 2 FDL Recruitment 3 Perfect Hunter 4 Fisher and Partner 5 Personal Consultant 6 Adecco ประสบการณ์ของ Adecco นะครับมากกว่า 27 ปีในประเทศไทยในการเป็นตัวแทนจัดหางาน 7 นะครับ PA and CA Recruitment 8 Outsourcing ไทยนะครับ OS 9 Manpower ผมก็เคยสมัครงานกับ Manpower นะครับ อันนี้ก็เคยลงประวัติเอาไว้อยู่ ก็บริษัทสุดท้ายนะครับคือ D-Staff ซึ่งการที่เราสมัครงานกับบริษัทตัวกลางพวกนี้นะครับ จะลดเวลาในการสมัครหางานได้อย่างมาก จากที่เราเนี่ยสมัครทีละบริษัทนะครับ ทีละบริษัททีละบริษัทเนี่ยเราก็มาสมัครกับบริษัทตัวกลางนะครับ เพราะว่าบริษัททั่วประเทศเนี่ยจะมารวมที่บริษัทตัวกลาง เช่น 400 500 บริษัทถึง 1,000 บริษัท ก็จะมารวมที่บริษัทจัดหางานนะครับ เราก็ลงประวัติโปรไฟล์เราลงไป วุฒิการศึกษา อายุนะครับ ที่อยู่แล้วก็ความสามารถประสบการณ์ทำงาน เมื่อบริษัทเปิดรับสมัครงานนะครับ และประวัติโปรไฟล์ตรงกับบริษัทใดๆเนี่ยเขาก็บริษัทตัวกลางจะโทรหาเราแล้วก็ให้เราไปสัมภาษณ์งานนะครับ ถ้าเราสัมภาษณ์งานผ่านก็สามารถเริ่มงานได้ทันที ก็วิดีโอนี้ก็มาสอนนะครับ เทคนิคการสมัครงานโดยผ่านบริษัทจัดหางานนะครับ ซึ่งจะลดเวลาในการสมัครงานได้อย่างมาก วิดีโอนี้ก็มาพูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ